ดี๋ยวไปพูดคุยกับสองสาวกันดีกว่านะคะ ว่าเห็นปลาหมึกแบบนี้น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องกินอะไรเลยนะคะพี่หนึ่ง คุยกัน
อืม
เราไปเปิดบ้างไหม
ใช่ คุยตอนนี้วางแผนเริ่มวางแผนแล้วพี่หนึ่งว่าเราจะไปซื้อปลาหมึกที่ไหน
เออ
เราจะไปเปิดตลาดที่ไหนตอนนี้เริ่มวางแผนแล้วค่ะ
<laughs> คือพี่จะบอกว่าแม่ค้าปลาหมึกมีเยอะ แต่แม่ค้าปลาหมึกที่ขายได้เยอะๆแบบนี้มีน้อย
อ่า
คือพอเห็นเขาทำได้สองแสนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกัน
เออ
ใช
อยู่
ใช่ แต่อย่าไปดูที่ปลายทางเขาอย่างเดียว
่
ค่ะ
ดูที่ต้นทางระหว่างการสู้ชีวิตของเขาด้วย
เนาะ อ
อ่ะก็จืริงค่ะ
ม
อืม
พี่หนึ่งอ่ะเดี๋ยววันนี้ฝากติดตามด้วยนะคะข่าวบันเทิงของเรามีเรื่องราวของพี่แจ๊สแล้วก็พี่แจงมาฝากกันเห็นว่ามีการนำภาพไปตัดต่อเป็นภาพโป๊อนาจารด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามต่อใน
ค่ะ
Pop News Daily ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สายป่านอภิญญาเผชิญหน้าคู่กรณีครั้งแรก พร้อมบอกเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท แจ๊ดพาแจงเข้าแจ้งความหลังถูกแคปรูปไปตัดต่อภาพอนาจาร ตู่ภพธรให้กำลังใจพลอยหลังถูกโยงเวียเบลล่า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
Honda Special Thanks พบข้อเสนอสุดคุ้มที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Pop News Daily ค่ะอยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
Aim Satida แล้วก็พี่โซค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ข่าวบันเทิงของเราพี่โซเหมือนจะไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าช่วงแรกของเราเนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการแบบขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
<laughs> อืม
เนาะอ่ะเรามาอัปเดตกันที่ข่าวแรกเลยสำหรับสายป่านอภิญญานะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เขาได้มีการเดินทางไปร้องต่อศาลแล้วนะคะ หลังจากที่มีครูสอนว่ายน้ำท่านหนึ่งนะคะ ก็คือโพสต์ข้อความหมิ่นประมาททาง Facebook ของเธอ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้สายป่านพร้อมกับทนายนะคะ ทนายเกรียงชัยวิสิตสรอัตนั่นเองนะคะ ก็เดินทางไปที่ศาลนะหลังจากที่ศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้ว คดีที่เธอยื่นฟ้องครูดำน้ำนะคะ ในข้อหาหมิ่นประมาทผ่านโซเชียล ซึ่งทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็ส่งผลกระทบหนักเลยกับธุรกิจขายอุปกรณ์ดำน้ำที่เธอทำอยู่
ถูก ค่ะ
โดยเมื่อวานนะคะมีโอกาสที่สายป่านเนี่ยจะได้เจอคู่กรณีเป็นครั้งแรก
อืม
แต่สายป่านบอกว่าไม่คุยแล้วไม่เจรจาแล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยนำหลักฐานเอกสารต่างๆนะมายื่นต่อศาลเลย
ค่ะ
โดยยืนยันนะคะว่ายังไงก็จะเรียกค่าเสียหายมูลค่า ห้า ล้านบาท ซึ่งไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้ว เพราะว่าเวลาเนี่ยมันผ่านมาล่วงเลยยาวนานแล้ว ถ้าใครจำกันได้คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละ เธอเดินทางไปศาลแล้วครั้งหนึ่งนะคะ โดยเขาบอกว่าสำหรับเคสเนี้ยสายป่านอยากให้มันเป็นเขาเรียกว่าบทเรียนสำหรับคนที่อยากคอมเมนต์อยากแชร์ข้อความอะไร ก็อยากให้ระวังกันสักนิดนึงค่ะ
อืม
จากชั้นที่แล้วเราเบิกสองปากใช่ไหมครับแล้วก็ท่านประทับรับฟ้องเนี่ยคราวนี้ก็น่าจะประมาณสิบกว่าปากครับเพราะว่ามีตัวแทนจากต่างประเทศด้วยครับ
ก็อย่างที่ปันบอกว่าปันต้องการต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวปันเองด้วยนะคะ กับชื่อเสียงของปันด้วย แล้วก็กับธุรกิจของปันด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็คืออยากจะให้เป็นบทเรียนสำหรับการคอมเมนต์หรือว่าการแชร์ต่างๆในโซเชียลมีเดียถึงแม้ว่า เอ่อเรื่องของป่านเนี่ยอาจจะแบบเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ระบุชื่อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือถ้าเกิดสมมติมีบุคคลที่เขาเข้าใจได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวปันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
อ๋อวันนี้ต้องมาครับเพราะว่าประทับรับฟ้องแล้วมันคือว่ามันมีมูลความผิดจริงแล้วคราวนี้เขาต้องมาแล้ววันนี้อาจต้องมีการประกันตัวด้วย
มันถอนฟ้องไม่ได้อะค่ะแล้วเขาจะยอมขอโทษ <laughs> คือมันไม่เกี่ยวคือเขาไม่ได้บอกแบบนี้ด้วยนะคะว่า ว่าเขาจะขอโทษถ้าเราถอนฟ้องเขาบอกว่าเขาไม่ผิดให้เราถอนฟ้องเขาไม่ได้พูดเรื่องการขอโทษเลย
คือ
งงเหมือนกันนะ
ใช
คือเค่สเนี้ยเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านมาล่วงเลย
ค่ะ
นึกว่าเคลียร์จบไปแล้ว คือพอไปอ่านเพิ่มเติมพี่โซ
อืม จ้ะ
คือเขามีต่อกันอีกถึงยังไงนะ
ใช่ มีต่อกันอีกก็คือณตอนนี้นะคะ
เออ
ทางฝั่งจำเลยเนี่ยก็คือยังให้การปฏิเสธอยู่ แล้วก็จะเขาเรียกว่าประกันตัวเพื่อสู้คดีต่อไป
ค่ะ
โดยลำดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าศาลเนี่ยจะนัดสืบพยานซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
หก ธันวาคมปีหน้าก็คือปี หกห้า เรียกว่าแบบคดีเนี้ยยาวนานมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง ปีแล้วนะ ถ้ากว่ากว่าเรื่องจะจบอะไรประมาณเนี้ย
คือต้อง รออีกหนึ่งปีเพื่อที่จะสืบพยาน
ใช่ ใช่ ก็เอาจริงๆ
แล้วก็
คือมันคือมันต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแหละน้องเอมทั้งทั้งทั้งฝั่งของสายป่านเอง
คือเข้าใจนะอืม
แล้วก็ฝั่งของฝั่งของครูรำน้ำเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ คุณศาลเขาก็จะต้องแบบ กระบวนการให้ดีที่สุด
เราก็แอบคุยกันหลังไมค์เหมือนกันว่าอันเนี้ยมันจะเป็นคดีของขนาดดารานะ
เนาะ ใช่
มันยังรอกันนานขนาดนี้แล้วถ้าคนทั่วไปธรรมดาต้องมาเจอเคสแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มันกระบวนการต่างๆ มันทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าบางคนเออถอนฟ้องแล้วกัน
อืมเพื่อให้เรื่องจบ
จะได้จบเรื่อง
ใช่
ค่ะเหมือนกับกรณีต่อไปนี้นะคะ ขอเล่านิดนึงละกันเกี่ยวกับพี่แจ๊สชวนชื่น แล้วก็พี่แจงเขาบอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเหมือนอุทาหรณ์เหมือนกัน เพราะว่า
อืม
มีคนค่ะนำภาพเนาะจากคลิปวิดีโอ เอ็ม วี เพลง ยี่สิบสี่ พฤษภาค่ะ ไปตัดต่อในเชิงอนาจารเขาบอกงี้เลยลามกอนาจารนะคะ
อืม
แล้วก็เผยแพร่ผ่านทาง Twitter นะคะ นอกจากทวิตค่ะ ก็มีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บโป๊เลยนะอีกห้า
อืม
เว็บด้วยกันทำให้เกิดการเข้าใจผิดแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเอง เมื่อวานค่ะเขาก็เลยไปเลยนะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะคะ เพื่อนำหลักฐานทุกอย่างเนี่ยเข้าแจ้งความในข้อหาความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งคู่นะบอกว่าโอ้โหถ้าเจอมาขนาดนี้ตอนแรกอ่ะก็จะไม่เอาเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
จนเหตุการณ์ล่าสุดที่โดนตัดต่อภาพลามกจนมีคนรีทวิตหลักพัน
อือหือ
ทำให้รู้สึกว่าไม่โอเคนะ แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วค่ะ
เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เราก็หยิบแต่เสื้อผ้าที่แบบปิดเพื่อที่ไม่ให้เขามาแคปเราได้เลยสักกระส่วนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็แคปอีก จนล่าสุดอันที่โดนตัดต่อเนี่ย ก็คือว่าในรีทวีตใน Twitter แล้วแฟนคลับเขาส่งมาเยอะมากเลยจนเราต้องกดเข้าไปดู ทีเนี้ยมันเป็นอันใหม่อีกว่า เอารูปเราไป ตัดต่อเป็นโป๊เปลือย เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันเยอะไปแล้วนะ
ก็ไม่ก็ก็ตามนั้นนะฮะก็ตามคดีความไปก็จบ เขามีแรงทำเขาก็ต้องมีแรงเคลียร์
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็คงจะต้องให้ทางตำรวจนะครับ สืบหา ไอ พี นะครับ เพื่อที่จะจับคนที่ ทำแบบนี้หลายครั้งกับกับแจงนะครับนะครับ ใครที่มีอยู่ในเครื่องหรืออะไรนะครับ จะบอกว่ารีบลบซะนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ร่องรอยทางคอมพิวเตอร์มันมีอยู่แล้ว
ตอนแรกที่คิดว่าจะไม่เอาเรื่องเนี่ย เพราะเรารู้สึกว่าอายว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีข่าวเนี่ย ลูกเนี่ยเราเป็นผู้หญิง เขาจะเขาจะอายเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย พอเราโดนรอบสองเนี่ย เราคิดใหม่เลยว่า เฮ้ย ฉันเป็นแม่นะ ฉันจะต้องทำให้เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาถูกรังแกแบบเนี้ย เขาจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง
อืมนี่ปรบมือให้พี่แจงเหมือนกันนะ เห็นด้วยคือคนที่ต้องอายไม่ใช่เรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คนที่ต้องอายคือคนที่เขาตัดต่อแล้วเห็นว่าอ่ะคุณทนายคุณทนายตั้มเนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไอ พี address คาดว่าอยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ก็สืบทราบกันไม่น่ายากนะคะ
ก็ไม่น่าจะตามตัวยาก
แต่ว่าก็
อืม
อย่างเงี้ยคือหลายๆคนน่ะพบเจอปัญหาแบบนี้เยอะ แล้วก็อายที่จะออกมาพูด
ค่ะ
อายที่จะออกมาแจ้งความ
จริง
ซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เราโดนคุกคามหรือการโดนทำอนาจารแบบเนี้ย ควรนะ ควรที่จะออกมาบอกให้สังคมได้ทราบ เพื่อจะได้
ไม่ว่าจะเป็น
เพื่อจะได้ทำให้อ่าฝ่ายนั้นเขาแบบเลิกทำไป
ถูกไม่ว่าจะเป็นแบบ sexual harassment หรือว่าเป็นการตัดต่อรูปภาพทุกอย่างค่ะ
ใช่ อืม
มันเป็นสิทธิของเราที่ต้องออกมาปกป้องตัวเอง เพราะถ้าเราไม่เริ่มต้นปกป้องตัวเอง ก็ไม่มีใครจะมาช่วยปกป้องเรา
ใช่แล้วอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ขออัปเดตน้องเอมคือเมื่อวานเนี่ย
อืม
มีโอกาสได้ไปถามพี่แจ๊คพี่แจงมา เขาบอกว่าจริงๆอ่ะวันที่
อ่า
สิบเก้า ธันวาก็คือวันอาทิตย์ เป็นวันครบรอบ
ค่ะ
สิบ ปีที่เขาคบกัน
โอ้โห
เออนักข่าวมีถามด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมทำแบบรู้สึกไงบ้างครบรอบ สิบ ปีแต่ต้องมาแจ้งความเขาบอกว่าเออก็ตลกดีถือว่า
เออ โอ้
feel เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายเนาะสุดท้ายก็ชีวิตคู่อ่ะอยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องราวจริงๆนะคะอืม
ต้องฝ่าฟัน ค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขอให้จับตัวคนที่ทำผิดได้ไวๆ
ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมากันต่อใน Pop News Daily ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะ ช่วงที่ สอง ของ Pop News Daily นะคะ สวัสดีแฟนๆ ทุกๆท่านเลย แล้วก็แฟนๆ ที่รับชมผ่านทาง Facebook ของ PPTVHD สามสิบหก บันเทิงด้วยนะคะ
นี่มีคุณบิลลี่ค่ะ เข้ามาถามว่าน้องผมดำเป็นใคร
จ้า คุณบิลลี่ค่ะมาแทนเขาสองวันนะคะใช่
เอา ก็เรียกว่าเหมือนเป็นคนแทนประจำคุณผู้ชม่อ่า
ใช่ใช่ใช ก็สามารถไปติดตาม ไอ จี โซได้ทางด้านต้นรายการที่เราขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆมาอัปเดตข่าวสารกันต่อสำหรับหญิงสาวคนนี้ พี่ตังโมภัทรธิดาสำหรับคนนี้เขามีประเด็นอยู่เรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
คุณเอมดูสิ วันนี้คือแต่งตัวแซ่บมากเพราะว่าไปเป็นกรรมการประกวดนางงาม
คุณ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแตงโมนิดา
ใช่แต่เขาบอกว่าย้อนกลับไปเล่า
<laughs> อ๋อ โอเค
ย้อนกลับไปอ่ะชื่อภัทรธิดาก็ได้เขาไม่ติด
อ๋อโอเค โอเค
ใช่นี่เลยนะคะเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่อยู่ในหน้าข่าวในช่วงที่คุณจักรจันทร์เนี่ยมีปัญหากับอดีตผู้จัดการส่วนตัวคืออาบี
อื้อหือ ค่ะ
นั่นเองก็คือเขามีได้การออกมาให้สัมภาษณ์ว่านะตอนนั้นน่ะคือกลับมาเป็นพี่สาวน้องสาวกันเหมือนเดิมแล้วนะกลับมาแบบสนิทใจกันเหมือนเดิมแล้วหลังจากที่ได้เคลียร์ปัญหากันไปต่างๆนานาแต่ล่าสุดเมื่องานแต่งของพี่จักรจันทร์กับคุณเค
อืม
วัฒนาเกิดขึ้นเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมแตงโมถึงไม่ไปงานแต่งหรือว่าเรายังโกรธกันอยู่หรือว่ายังทะเลาะกันอยู่
ค่ะ
งานนี้แตงโมบอกว่าเอาจริงๆหนูก็งงเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนูไม่ได้รับการเชิญค่ะ
อ้าว
อันนี้บอกเลยเขาบอกกันตรงๆเลยว่าไม่ได้รับการเชิญแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าอาจจะเป็นการผิดพลาดหรือเปล่าในการพิมพ์การ์ดเนาะเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะคนเยอะแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอาจจะต้องจำกัดคนหรืออะไรแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอาจจะเป็นการตกหล่นละมั้งส่วนเรื่องราวนะคะเขาบอกว่าแบบยินดีด้วยมากจริงๆที่พี่จักรจันทร์เนี่ยได้มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็พร้อมจะแบบสร้างครอบครัวกับคุณเคแล้วค่ะ
ค่ะ อืมอืม
อาจจะด้วยความฉุกละหุกของของอาเจ้าภาพด้วยนะคะว่าเอออาจจะแบบตกหล่นในการเชิญหรือหรือยังไงโมก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็พี่จันก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชีวิตเป็นของตัวเองที่ดีแล้ว แล้วก็กำลังจะมีครอบครัวที่ดีก็ไม่ว่าจะเชิญหรือไม่เชิญโมก็ยังดีใจด้วยอยู่ค่ะ ที่พี่จันมีวันนี้มีวันที่แบบความรักที่อบอุ่นอยู่กับพี่จันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามก็ต้องตอบตามจริงนะคะว่าไม่ได้รับเชิญอะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้การเชิญ
เราไม่เชิงว่าเสียใจนะคะ แต่ว่าเรางงนิดนึงอะค่ะ เรามีความงงนิดนึงว่า ไม่เอาไม่พูดดีกว่า เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ควรจะเป็นช่วงของฮันนีมูนของพี่จันแล้วก็แบบกำลังสร้างครอบครัวที่ดี เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยเรื่องของโมทิ้งไปค่ะ โมก็เข้าไป congratulation ใน ไอ จี นะคะ เห็นแล้วก็แบบเออแบบเราเห็นพี่สาวเราแบบว่ามีความสุขอะโดยโดยใช้ความอิสระของตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกว่าหุ่นแซ่บมากๆคุณเอมเห็นปะ
มีคำถามในหัวอยู่วนอยู่
มีคำถามในหัวว่าอะไรบ้างมาเพราะว่าวันนั้นที่ฉันไปมาเล่ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
งานอะไร <laughs> ทำไมทำไมพี่เขาเซ็กซี่ขนาดนั้น
คือจริงๆแล้วคุณแตงโมเนี่ย เออคุณจริงๆคุณแตงโมเนี่ยเขาไปเป็นกรรมการงานประกวดนางงามของสาวประเภทสองเวทีหนึ่งซึ่งเขาก็เลยเหมือนไปแต่งธีมให้มันเข้ากับ
อ๋อ
อ่ะเวทีอะไรประมาณนี้
ก็แซ่บสวย
ใช่
จบตรงนั้นนะคะ
นะคะ
พี่แตงโมก็มีความงง เราเองอ่านไปแล้วก็ เอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ไปเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณจักรจันทร์เผื่อเจอจะได้สัมภาษณ์ถามสักอี่กหนึ่งรอบมาตอนที่หนึ่งข่าวค่ะ
เออ ใช ค่ะ
เรื่องราวของคู่ของคุณเวียเบลล่าเนี่ยทำเอาคนในวงการบันเทิงโดนโยงไปหลายคนนะด้วยความที่เป็นความรักของซูเปอร์สตาร์คบกันมา
อืม ค่ะ
เก้า ปี พอเลิกกันก็มีเรื่องราวของมือที่ สาม เกิดขึ้นก็คือเธอคนนี้นะคะคุณพลอยภัทรากร ทีนี้
อืม
หนึ่งในนักแสดงที่เขาไปอยู่ด้วยกันมาที่ออสเตรเลีย เขาไปร่วมงานกันจำได้ไหมคือก็คือมีคุณเวียเนาะคุณพลอยและอีกหนึ่งท่านก็คือพี่ตู่ภพธร
ใช่ ค่ะ
นี่เลยพี่ตู่เขาก็เลยออกมาให้กำลังใจนะคะ นักแสดงสาวหน่อยหลังจากที่ถูกโยงเป็นมือที่สาม คุณเวียกับเบลล่านะคะ งานนี้พี่ตู่ค่ะเผยว่าตั้งแต่เห็นข่าวก็มีการไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวพลอยนะคะ เพราะส่วนตัวเป็นคนหนึ่งค่ะที่รู้แล้วก็เห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเลย เมื่อตอนครั้งไปถ่ายหนังด้วยกันที่ออสเตรเลีย ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเลย และทุกคนนะคะรวมถึงหนุ่มเวียก็สนิทกันเป็นเหมือนครอบครัว โดยเจ้าตัวเผยค่ะ มีการได้พูดคุยกับสาวพลอยถึงเรื่องนี้ ยอมรับนะว่าคุณพลอยก็ค่อนข้างเครียดถึงขั้นร้องไห้ ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ค่ะ ก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
เราควรจะต้อง back up น้องเขาหน่อย เพราะว่าเราก็เออสนิทกันจากการทำงานด้วยกันมา สาม เดือนครึ่งที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย มันมันสนิทกันเป็นพี่เป็นน้องกันทุกคนเลย แล้วก็รู้สึกว่า น้องเราคนหนึ่งกำลังประสบปัญหา เราน่าจะออกมาช่วยเขาได้ ถ้าเรารู้ว่าความจริงคืออะไรแล้วเรารู้ว่า สิ่งที่คนกำลังต่อว่าน้องเนี่ยไม่เป็นความจริง เราก็รู้สึกว่า เราอยู่เฉยๆมันก็ไม่ค่อยโอเคครับ เรารู้ว่าเขาเครียดครับ เราถึงได้ออกมาเขียนนะครับ อืมเขาเขารู้ว่าเขาร้องไห้เยอะมาก ก็ อยากให้ให้ทุกคนรับรู้นิดนึงว่าว่าสิ่งที่ที่คุณเขียนคุณว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน มันกระทบถึงใครคนใดคนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่ว่าเราเขียนลงไป ทุกคนเหล่านี้ที่คุณเขียนถึงเขามีตัวตนเขามีความรู้สึกที่จะอ่านแล้วก็รับรู้ได้ครับ ก็อยากอยากจะให้ให้ เออก็ก็คิดถึงตรงนี้นิดนึง
อ่ะสรุปก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ใช่มือที่สามอย่างที่แบบถูกกล่าวหานะคะอ่ะมาช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารกันต่อค่ะ
อืม ค่ะ
พี พี Shop สุขภาพดี เริ่มได้ทันทีไม่ต้องรอ
แอปฟาสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีโปรตีนจากพืช ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ พี พี Shop
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม แล้วนะคะของ Pop News Daily นะคะ น้องเอมเบรกนี้เรามีเรื่องราวน่ายินดีจะมาแบบบอกเล่าสู่กันฟัง
จ๋า
ก็คือล่าสุดนะคะ ทางละครของช่อง พี พี ที วี เอช ดี ของเราอย่างแพทย์สยา ก็ได้รับรางวัลถึง สาม รางวัลเลยจากเวทีนี้เลยนะคะโรมิชิดาว
อืม
The Idol The Idol Award สองพันยี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองขออภัยนะคะ
ค่ะ
โดยผู้จัดคนเก่งของเรานะคะ อย่างแม่สุศรีพัชรินเนี่ยจากบริษัทบานไม่รู้โรยโปรดักชั่นจำกัดนะคะ ก็ควงสองนักแสดงเลยอย่างน้ำหวานรักนภัสนะคะ แล้วก็ขุนชานนท์เนี่ยเข้ารับรางวัลถึง สาม รางวัลเลย คือรางวัลละครยอดเยี่ยมจากแพทย์สยา แล้วก็รางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ก็คือคุณน้ำหวานได้รับไปนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
อื
ก็คือคุณขุนชานนท์ได้รับไป
ม ค่ะ
โดยแม่สุก็บอกว่าเป็นตัวแทนเนาะขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยที่ติดตามละครแพทย์สยาแล้วก็ให้แบบเหมือนแบบว่ามีเรตติ้งที่ดีกลับมานะคะ โดยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ถือว่าคว้าถึง
ค่ะ
สาม รางวัลเลย ส่วนน้ำหวานเอง เธอบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่แบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะ อันนี้พูดกันตรงๆเลย
เธอแซ่บเธอแซ่บมากนะ
เพราะว่าแซ่บมากจริงๆสำหรับบทบาทที่เธอได้รับนะ ส่วนหนุ่มขุนเองก็บอกว่าขอบคุณบทบาทที่ทำให้คนเนี่ยเกลียดชังได้ทั้งประเทศจริงๆ เออคือเดินไปไหนมีแต่คนเกลียดนะคะ เพราะว่าก็ด้วย production ด้วยอะไรต่างๆออกมากำกับได้ดีมากๆ
บทส่งมาก
ใช่สำหรับใครที่อยากจะชมความแซ่บแบบนี้นะคะ ก็สามารถรับชมละครแพทย์สยาย้อนหลังนะคะ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่าทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ของเรานะคะ หลังจบ Pop News ของเราเนี่ยแหละเดี๋ยวได้ดูย้อนหลังกันค่ะ
อืม
วันนี้เหรอคะดีใจที่สุดเลยแล้วก็ขอบคุณช่องด้วยนะคะที่ให้โอกาสก็คือมารับรางวัลรางวัลยอดเยี่ยมนะคะละครยอดเยี่ยมแล้วก็มีแบบสมทบชายยอดเยี่ยมแล้วก็มีดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
ก็ดีครับก็คนก็เกลียดเยอะนะฮะแสดงว่าเล่นถึงบทนะฮะแต่คือต้องขอบคุณแม่สุนะฮะที่แบบคอยปั้นคอยบอกคอยสอนนะฮะแล้วก็เขียนบทเพิ่มให้เรื่อยๆนะฮะคิดอะไรออกก็เขียนก็เลยได้เข้มข้นขนาดนี้ครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าขอบคุณแม่สุด้วยที่เอ็นดู แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสน้ำหวาน แล้วก็ได้เล่นละครเรื่องนี้แพทยาจนทำให้ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
ก็แม่ก็ขอฝากละครเรื่องแพทย์สยาด้วยนะคะเพราะว่ายังมีแบบได้ดูย้อนหลังกันด้วยนะคะที่เพจ ไอ ชี อี นะคะแล้วก็ของช่อง พี พี ที วี ด้วยก็ยังมีอยู่นะคะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่ตอนนี้หลายคนเขาคือลุ้นบางคนก็คือจิ้นนะคะกันคู่นี้
อืม ไม่ลุ้นแล้วเลิกลุ้นแล้วเอม
ใช่ไหมคือเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เขาจะชัดเจนกันมากขึ้นนะคะคุณอเล็กธีรเดชแล้วก็น้องโบเมลดา
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนนี้ทั้งคู่ก็ชัดเจนขึ้นแหละว่าแบบอ่ะคุยกันอยู่ถูกไหม
อืม
ล่าสุดค่ะคุณอเล็กก็มีการตอกย้ำความสัมพันธ์กับน้องคนสนิทนะคะบอกว่าอยู่ในช่วงแรกที่ศึกษากันสถานะตอนนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยจ้า ว่า happy มากขึ้น
ว่า เอออุ้ยตกใจ
<laughs> มีเวลาว่างก็มาเจอกันเพราะการเรียนรู้กันก็คือต้องมาเจอกันถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุขได้เรียนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงส่วนตัวไม่อยากให้คนกดดันคาดหวังกับคู่เรานะคะอยากให้คนโฟกัสที่งานเป็นแฟนกันแล้วบอกว่าเราจริงจังแน่นอน
อืม
สองครอบครัวก็มีเจอกันบ้างกับคุณแม่น้องโบก็มีเจอกันบ้างพร้อมหลุดโป๊ะนี่ไงพอมันมีคำว่าแฟนขึ้นมาพี่ๆนักข่าวก็เลยแบบจี้กันใหญ่เลยไปฟังกันสิว่าเขาเสียอาการแค่ไหน
ความสัมพันธ์อย่างอย่างที่พี่หนุ่มบอกมันคือมันต้องมันต้องมีการปรับจูนอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเรียนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงก่อนดีกว่า มันเรียกว่ามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนว่าอ่าเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไง อะไรต้องปรับจูนกันอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเรื่องในอนาคตของความสัมพันธ์ แต่ว่ามันต้องมีจุดนั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่จุดนี้ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ก็ใจเย็นๆครับทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงว่าก็คือเราเราจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอน อยากให้โฟกัสที่ที่งานน้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรที่มัน เพิ่มขึ้นหรือพัฒนาไปเดี๋ยว เราก็เราเราก็บอกอยู่แล้ว เล็กว่าเล็กทั้งตัวเล็กและตัวน้องอ่ะเป็นคน ไม่ได้มีความลับอะไรกับพี่ๆไม่ได้มีความลับอะไรกับสังคมอยู่แล้ว รายงานใครครับ ต้องต้องแบบว่าต้องไลน์บอกหรือว่าอย่างนี้ไหม
คุยกันเออคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าคุยกันเรื่อยๆแล้วกันคือชีวิตประจำวันเราก็อัปเดตกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบ จะได้รู้ว่าเขาว่างเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆได้ทุกวันไหม
ก็คุยทุกวันสิ
อ่า
คุยกับคุยกับแฟนไม่คุยกันทุกวันเหรอ
เลย
อ้าว
<laughs> ยังไงคุยกับแฟนไม่คุยกันทุกวันหรอกแต่จริงๆอะวันนั้นอะเรื่องราวมันไม่ได้เกิดแบบนี้คือนักข่าวเขาถามว่าปกติคุยกันทุกวันไหมแล้วอเล็กก็เลยหันไปถามพี่นักข่าวว่าปกติพี่คุยกับแฟนอะพี่ไม่ได้คุยทุกวันหรอ
คุย เออ อ้าวก็แปลว่าเขาคุยกับแฟนไงอย่างนี้ไง
คนเขาก็เลย เออแกแพทเชื่อมโยงได้อยู่เนาะ <laughs> ถือว่าก็ก็ใช่แหละก็ใช่แหละนะคะก็ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วเพราะว่าดูรูปใน
เออ
ไอ จี ก็รู้แล้วว่าใครถ่ายให้สาวโบเพราะเขาติดเงาอยู
เจอ่เงาอยู่ในในในกล้องอะไรแบบนี้ค่ะก็รอลุ้นแล้วกัน
เอ อไม่ต้องสืบเลิกสืบ
รอลุ้นว่าคำว่าแฟนจะใช้เมื่อไหร่
ใช่เขาบอกว่าถ้าใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวออกมาบอกพี่ๆนักข่าวแน่นอนเพราะว่าอเล็กกับโบอ่ะเป็นคนไม่ปิดนักข่าวอยู่แล้วมีอะไรมาบอกอยู่แล้วนะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
แต่หนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาดคืนนี้เลยนะคะ The Messenger กามเทพผิดคิวนะคะคืนนี้สามทุ่มครึ่งมาร่วมลุ้นกันนะคะว่านี่เลยดีไซน์กับคิวเขาเริ่มแบบมีใจให้กันแล้วคุณ
อืม
เออเรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ก็สามารถติดตามรับชมได้เลย คืนนี้สามทุ่มครึ่งทาง PPTV HD สามสิบหก นะคะ แล้วก็
คือหลายคนบอกว่าดูแล้ว
จ้ะ
feel good มากๆ
ใช
เรื่องนี้เองก็ฝากด้วยสำหรับ
่
The Messenger นะคะ
ใช่สำหรับใครดูไม่ทัน อยากดูย้อนหลังก็ไปดูกันที่
อืม
วี ที วี ได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้ว
ถูกต้องวันนี้ครบถ้วน ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีของเราตรงนี้เลยค่ะ
ใช่
ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา วันนี้หมดเวลาของเอ็มแล้วก็พี่โซนะคะ เดี๋ยวเจอกับเอ็มแล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์
ใช่แล้วในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า เก้าโมงทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ลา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  ชิ้นสุดท้าย นี่ เย้ มา